สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบเอกหญิงกมลทิพย์เสรีวัฒน์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่ สามทับหกหก รหัส หนึ่งสามขศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ
กระผมสิบโทปฏิภาณเข็มทองศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สิบห้าครับ
สวัสดีค่ะน้องมอส
สวัสดีครับพี่เตยสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและวันนี้นะครับเราสองคนก็อยู่ที่วัดเพชรสุวรรณนะครับตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวัดนี้นะครับมาง่ายนิดเดียวพี่เตย
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ มาทางไหนคะ
ถ้ามาทางกรุงเทพนี่เข้าเส้นคลองโคนได้เลยนะครับก่อนเข้าไปที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยคือเส้นทางนี้เหมือนเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองและรถไม่ติดนะครับแล้วก็ถนนดีมากลางคืนก็มีไฟก็แวะไหว้พระกันก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นไทยผสมจีนใช่ไหมพี่เตย
นี่ ถูกต้องค่ะมี
วัดนี้มีมีอะไรบ้างเอ่ย
ศิลปะนะคะ ที่งดงามและแปลกตาเป็นไง น้องมอสว่าแปลกตาไหม
แปลกครับเพราะวัดธรรมดาจะเป็นแบบ
โบสถ์ไหมอ่าจะเป็นศาลานี้ใช่ไหมคะ
โบราณอ่าเป็นแบบ อ่าและและวัดนี้
นี่เลย
โดดเด่นตรงนี้ก็คือเป็นไทยผสมจีนใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ก็จะน้องมอสคะที่น้องมอสบอกว่าเป็นไทยผสมจีนนะคะก็คือยังไงคะ
ครับผม ครับ ซึ่งวัดนี้นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโชคชัยนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมอีกด้วย
อ่า ถูกต้องค่ะ
ซึ่งนำมาจากประเทศจีนอายุกี่ปีครับพี่เตยบอกท่านผู้ชมไป
ใช่ เป็นพันปีแล้วน้องมอส
เป็นพันปีเลยนะครับซึ่งเก่าแก่มากนะครับ
พี่อยากไปชมด้านในแล้วอะ
ถ้าอยากชมแล้วท่านผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไป น้องมอสคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน
ได้
แล้ววันนี้น้องมอสว่าไง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพระวิหาร
พระวิหารเจ้าแม่กวนอิม
โอ้ แล้ววันนี้พี่เตยว่ามีใครมานะครับ
มัคคุเทศก์ตัวน้อยของเรา
แล้วกูต้องไปไหนวะ กูต้องทำอะไรก่อน
ใช่เดี๋ยวเราถอยไปด้านบน เดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกัน
เราต้อง
วันนี้มาคุโทษมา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 คุโทษอีกมาคุเทศนี่จะพาเราเดินดูใช่ไหมเดินชมใช่ไหม
ไปค่ะ มัคคุ ใช่ค่ะ นี่นี่เลยมัคคุเทศก์ของเราจำได้เปล่า ว่าใครเอ่ย อ่า สวัสดีค่ะน้องบิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ครับน้องบิ๊กนี่เองเราก็ว่าใคร
อ่ะ นี่เลยมัคคุเทศก์ของเรา
นี่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบิ๊กแนะนำตัวกับท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีครับ ผมนายเจ้าเดชเกิดศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องบิ๊กซี มาจากโรงเรียนบางตะบูนวิทยาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พาพวกพี่แล้วก็ท่านผู้ชมมาชมแล้วก็มาสักการะอะไรคะ
มาสักการะสักการะที่วัดเพชรสุวรรณค่ะ ก็จะมีพระแม่กวนอิมด้วยด้านในเดี๋ยวต้องเข้าไปดูค่ะ
สุวรรณค่ะ อ่า ค่ะ
ด้านในนี้เลยใช่ไหมที่
ไป
ใช่ค่ะ
ประดิษฐาน
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกพี่รบกวนน้องบิ๊กอีกรอบหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ไปกันค่ะ ไป
ครับถ้ามาที่นี่เราก็ต้องมาสักการะโดยใช้การใช้ธูปเทียนเหมือนที่เขาทำเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปเอาธูปเทียนด้านในแล้วก็
ค่ะ ไป
มาสักการะด้านหน้ากัน
โอเคค่ะ
แล้วพี่จะได้สิ
ไปไหนต่อคะ
หลังจากที่เราปักธูปเสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้พระแม่กวนอิมพันมือด้านในค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีพันมือ
พันมือน้องมอส
ใช่เขาบอกว่าเอ่อรับมาจากเมืองจีนเลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะสักการะอยู่ด้านนี้
เดินทางมาจากจีน
อุ้ย
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
เอ่อเจ้าอาวาส เอ่อคนแรกอะค่ะเขาไปรับมา
ค่ะ อันนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขอพรตรงนี้ได้แล้วเขาบอกว่าอยากให้สมหวังก็
ค่ะ
เอ่อถูที่ไข่มุก
ค่ะ
อืม
สู้ยังไง
ก็จับแล้วก็ลูบๆค่ะตอนนี้ ไป
อ่ะเดี๋ยวเราไหว้ก่อนเนาะ
แบบนี้
น้องบิ๊กคะพี่เห็นว่าเออจะมีน้องๆนักเรียนนะคะตามจุดต่างๆ อันนี้น้องๆเข้ามาจากไหนคะ
น้องๆมาจากโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา ก็คือเครือข่ายเดียวกันในพื้นที่เดียวกันค่ะก็มาช่วยดูแล
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าโรงเรียนอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีคุณครูค่ะที่นำนักเรียนมาเดี๋ยวหนูพาไปเจอคุณครูแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะไปกันค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางขึ้นที่นี่นะคะ ก็จะพิเศษมีลิฟต์ให้ด้วย
อ่า โอ้โห
มีลิฟต์ด้วย
แสดงว่าจะไม่เหนื่อยแหละ
ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่าด้านหน้าเป็นบันไดพันขั้นเราจะไม่ให้ขึ้นลิฟต์นะคะ เราขึ้นบันได
เอาจริงเหรอคะ
ไม่จริงค่ะเราเล่นเราเล่นแล้วเราขึ้นลิฟต์ดีกว่าเราจะได้ไม่เหนื่อยค่ะ
พี่ขอขอขึ้นลิฟต์ โอเคไปน้องมอส
เราต้องรอลิฟต์เลื่อนลงมานะคะเนี่ย
ดึงเขาบอกให้ดึงครับ
เรา
ดึงเลยคะดึงหน้า
ดึง
น้องมอสน้องบิ๊กจะพาเราไปพบกับครูฝน
นี่เขาให้ผมดึงอยู่
ดึงประตู
อันนั้นดึงหน้า
อ๋อดึงประตูแล้วหนูไม่ดึงเหรอลูก
อ่าขึ้นลิฟต์ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปหาครูฝนแต่ว่าตอนนี้ครูฝนอยู่ไหน
ค่ะ ข้างบนจะเย็นๆนะคะน้อง
ค่ะแล้วก็เหมือนจะเจอครูฝนอยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะ
โอเค นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูฝนสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือคุณครูฝนที่หนูบอกได้บอกไปว่าที่นำนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแหลมวิทยามาค่ะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวให้ครูฝนแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูพัชรพันธ์วหันดีนะคะ ครูฝนจากโรงเรียนบ้านแหลมวิทยาค่ะ
ครูฝนคะหนูอยากรู้ว่าทำไมนักเรียนบ้านแหลมถึงมาทำงานที่นี่มีโครงการหรือว่ายังไงไหมคะ
ค่ะ ที่โรงเรียนมีโครงการโครงการมัคคุเทศก์น้อยนะคะซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยใช้เวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาพัฒนาตนเองนะคะอย่างแรกเลยถ้ามีชาวต่างชาติเนี่ยเราจะได้พัฒนาภาษานะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าในส่วนที่ยังไม่มีชาวต่างชาติเนี่ยเราก็จะได้ ให้ความร่วมมือด้านจิตอาสานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยมาส่งเสริมประสบการณ์ในการทำงานเพื่อสังคมค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วแล้วคัดเลือกยังไงคะคัดเลือกเด็กยังไง
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นความสมัครใจของนักเรียนค่ะ ที่เขามีเวลาว่างในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็อยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
โหเป็น
อันนี้คือน้องๆสมัครใจมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นโครงการก็คือมาบริการดูแลนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอันนี้ทั้งวันไหมคะคุณฝน
ก็วันนี้จะมาทั้งวันทุกวันอาทิตย์นะคะ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ
โอ้ เก่งมากๆเลย
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวชั้นบนเราต้องทำอะไรบ้างคะนี่ขึ้นมาชั้นบนแล้ว
ใช่ครับ
ชั้นบนเนี่ยเราจะมีพระพุทธชินราชนะคะ
ค่ะ
นักเรียนน่ะก็จะช่วยดูแลเรื่องธูปเทียนนะคะ แล้วก็ดอกไม้แล้วก็คอย ดูแลประจำจุดนะคะ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องไปทำบุญกันตรงตรงไหนนะคะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปต่อ
ค่ะซึ่งบริเวณนี้ค่ะจะเป็นพระอรหันต์พระพระอรหันต์จะอยู่บริเวณโดยรอบของศาลานี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดพระอรหันต์จะอยู่โดยรอบเลยค่ะ
อืม แต่แต่ละก็จะมีชื่อใช่ไหมคะมีชื่อ
ก็จะมีชื่อแต่ละอรหันต์อรหันต์
ผมไปแอบเดินอ่านมาหมดละ
อ๋อ
สรุปว่ามีชื่ออะไรบ้างคะตั้งแต่ชื่อที่หนึ่งถึงสิบแปด
จำไม่ได้ครับแบบเยอะมากอะ
<laughs> ใช่มีสิบแปดอรหันต์ที่เฝ้า องค์ใหญ่พระพุทธชินราชอยู่
ค่ะ จะเห็นว่าศิลปะวัฒนธรรมพอจีนมาผสมไทยก็คือจะออกมางดงามมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยงามมากเป็นวัดที่แปลกตาแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ผสมผสานไทยจีน
ค่ะ
ค่ะบริเวณด้านบนก็จะเป็นภาพประวัติหรือว่าภาพเรื่องราวตั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติยันปรินิพพานค่ะก็จะมีบอกตั้งแต่อันแรกเลยว่าเป็นยังไงมายังไงถ้าเกิดว่ามาที่เนี่ยก็จะเป็นเน้นแบบรูปลักษณ์มากกว่าก็จะมาอ่านหรือว่ามาเรียนรู้ได้เหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องมอสวันนี้
วันนี้ก็ได้ดู อะไรที่แปลกตานะครับแล้วก็งดงามมากแล้วก็ได้บุญด้วย
อ่า ถือว่าเป็นวัดที่วัดที่โดดเด่นแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับและอยู่ใกล้ๆเราคือจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับ
ใช่นี่ต้องขอบคุณมัคคุเทศก์ของเรามากๆเลยที่วันนี้พาพี่สองคนแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะมาแนะนำสถานที่แล้วก็มาสักการะขอพรด้วย
ครับ
ครับแต่ก่อนจากกันไปขอนิดเดียวจะมาบอกบุญนะครับเกี่ยวกับวัดนี้เลย
ค่ะ นี่ นี่เลยใช่ไหม
นี่ครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ก็จะมีการปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดเพชรสุวรรณนะครับก็ใครอยากจะมาก็มากันได้
อ๋อ อ่าก็จะได้เจอน้องบิ๊กเหมือนกันใช่ไหมคะเดี๋ยวน้องน้องบิ๊กรอต้อนรับท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะใช่ไหม
เจอแน่นอนค่ะ
คือตอนนี้
คะ
ได้ครับ
ที่ขาดอยู่นะครับก็จะมี
นี่เลยตามนี้เลย
บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับทาสีอุโบสถทั้งหลังตามกำลังศรัทธานะครับแล้วก็วาดจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถตารางเมตรละ
ขนาด
ห้าพัน บาทอันเนี้ย ท่านผู้ชมสามารถร่วมบุญได้นะครับ
อ่า
ส่วนที่สามปรับพื้นเทปูนนะครับคิวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นเจ้าภาพช่องหน้าต่างทั้งหมดสิบเก้าช่องนะครับช่องละ หกหมื่น บาทพร้อมสลักชื่อเป็นเจ้าภาพที่บานหน้าต่างด้วยนะครับช่องทางที่ห้านะครับเป็นเจ้าภาพหมุดนะครับหมุดเขตวัดนะครับ เจ็ดพัน บาททั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าภาพโบสถ์นะครับ สองใบใบละหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็จองเหรียญหลวงพ่อได้เลยนะครับ
หนึ่งบาท ครับ
ราคาน้ำหนักยี่สิบกรัมนะครับราคา สามพัน บาทได้เลยนะครับซึ่งจะเอาเงินตรงนี้ไป สมทบทุนนะครับแล้วก็สร้างวัดแห่งนี้นั่นเอง
ค่ะ อ่าแต่ล้วนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะน้องบิ๊กก็คือการทำบุญก็คือตามศรัทธาดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ตาม
ใช่
นะครับ
ศรัทธา
ตามกำลังศรัทธาได้เลย
คือเราไม่ได้ วัดกันที่จำนวนเงิน
อ่าใช่ค่ะ
อยู่ที่พลังบุญของเรา
ถูกต้อง
นะครับอย่าง
ใช่ครับ
ค่ะ
เช่น ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่มีพลัง อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ <laughs> มีมีขึ้นบุญอยู่แต่ว่าไม่ได้วัดกันแบบนี้
มี อ๋อไม่ได้วัดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ต้องเอาปลอดวัด
เนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ดี
เอางี้ดีกว่าเขาเลือกต่อไปเราจะไปไหนกัน
ต่อไป
ไปไหน
ไปไหน
หิวหรือยังดีกว่า
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วใช่
หิวอีกแล้ว
หิว
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้ว
บ่อยมากเลยนะครับคู่นี้
แต่ว่าเดี๋ยวน้องบิ๊กเขาต้องเปลี่ยนบทบาทจากมัคคุเทศก์เดี๋ยวเราจะต้องไปไปชวนชิมไปชวนชิมกันอ่า
ได้ครับ
อ๋อเปลี่ยนจากมะคุเทศเสร็จปุ๊บกลายเป็นเป็นชิมเลย
เดี๋ยวเราขอบ ใช่เดี๋ยวเรา
ชิม
โอเค
ขอบคุณน้องบิ๊กอีกสักรอบขอบคุณนะคะน้อง
ได้ครับ
ขอบคุณ
บิ๊กขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เดี๋ยวให้น้องบิ๊กไปแปลงร่าง ไปทานอาหารและเราไปรับชมว่าน้องบิ๊กวันนี้จะกินแซ่บแค่ไหนนะครับ
ไปกันค่ะ
ไปกันครับ
และตอนนี้ค่ะพวกเราสามคนก็อยู่กันที่
ครัวบางตะบูนลุงยานะครับร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับประทานอาหาร
ครัวบางตะบูน
นี่ไกด์เราแนะนำมาร้านนี้
กันด้านใน ใช่
ใช่ค่ะเป็นร้านที่เด่นในบางตะบูนย่านบางตะบูนต้องมาร้านนี้เลย
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไปลุย
ค่ะแล้วตอนนี้อาหารของพวกเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งน่ากินทั้งนั้นเลย
แนะนำเมนูหน่อย
ค่ะด้านแรกเลยค่ะต้องเป็นหล่นปูหล่นปูก็จะมีไข่ปูเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะดูนี่คือแบบน่ากินมากๆเลยนะพี่เตยพี่มอส ต้องแบบอร่อยแน่แล้วก็ปลากระพงค่ะปลากระพงสามรสนะคะแล้วก็แกงคั่วใบชะครามไข่ปูที่นี่ก็ชะครามก็เป็นเลิศอยู่นะคะในปลาชายเลนของเราก็มีแล้วก็ต้มส้มปลากระบอกต้มส้มปลากระบอกค่ะแล้วก็ไข่เจียวมีเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะแล้วก็ข้าวผัดทะเลแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นอิตาลีหน่อยก็จะเป็น
เจียวปู อืม น่าทานมากอันนี้
หอยเชลล์ราดชีสนะคะดูน่ากินมากๆอาหารนี้เนี่ยนะ อร่อยแถมราคายังถูกแล้วก็คุณภาพก็ดีด้วย
บรรยากาศก็ดี
แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากมาชิมที่นี่ต้อง
ใช่บรรยากาศ ถ้าเกิดว่าอยากมาที่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะคะหรือว่าครัวบางตะบูนครัวลุงยานะคะก็สามารถมาได้
ต้องจองโต๊ะต้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็สามารถจองโต๊ะได้แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คนจะเยอะเขาก็จะไม่รับจอง
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขอ อนุญาตท่านผู้ชมไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเพราะวันนี้เราลงมารับประทานมาเต็มที่แล้ว โอเคครับไปเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะใช่ไหมคะน้องมอส
ครับผมใช่ครับ
อ่ะแต่ก่อนจากไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีความเดือดร้อนหรืออยากแนะนำสถานที่ต่างๆนะคะ ให้กับพวกเรานะคะ เราจิตอาสาได้ไปร่วมกันนะคะก็มีทั้งหมด
ครับผม
ห้า ช่องทางค่ะช่องทางแรกค่ะ
ครับช่องทางที่หนึ่ง
เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับ
ช่องทางที่สองนะครับสามารถ inbox ข้อความนะครับมาได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับจะมีแอดมินคอยดูคอยติดตามนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือท่านผู้ชมนะครับส่วนช่องทางที่สามนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับปัญหาของท่านผู้ชมช่องทางที่สี่ล่ะครับพี่เตย
ค่ะ ตอนนี้มีสายด่วนแล้วนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ รวมถึง คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ น้องมอส
ครับและวันนี้ก่อนจากกันไปก็ต้องฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับเราเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความว่า
ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง